RMUT Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะวันนี้เจอกันนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการเราเจอกันทุกวันจันทร์นะคะเวลา 14 น. FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราในช่วงแรกของรายการนะคะเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท JAS Asset จำกัดนะคะซึ่งจะมีการเตรียมขยายโครงการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนร่านะคะ วันนี้จะมีเรื่องราวอย่างไรนะสำหรับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุซีเนร่านะคะก็ได้รับเกียรติในการพูดคุยนะคะกับท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรองศาสตราจารย์ดร.พูนสุขหิงคานนท์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคณบดีคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะท่านล่าสุดเราได้เห็นเป็นภาพข่าวนะคะในการ
ค่ะ
ลงนามความร่วมมือในโครงการนี้นะคะซึ่งจะมีการขยายผลโครงการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุซีเนร่านะคะอยากให้ท่านคณบดีได้เล่าถึงที่มาของความร่วมมือในโครงการนี้กันสักหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 คือโดยหลักการทั่วไปนะคะ ของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยก็เป็นคณะ ที่เราได้มีการจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีการบริการวิชาการด้านสุขภาพ
ค่ะ
ซึ่งมันตรงกับปณิธานแล้วก็วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่เรามองถึงว่าเราจะให้ความรู้สู่สังคมนะคะ แล้วก็บริการสังคมเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพของ ประชาชน ในชาตินะคะ ทีนี้ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ย เราจะพบว่าผู้สูงอายุเนี่ย จะเป็นแนวโน้มใช่ไหมคะ ทุกคนก็ทราบดีว่ามีแนวโน้มที่สังคมในประเทศไทยเนี่ยจะมีสังคมผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทีนี้พอสังคมผู้สูงอายุสูงเนี่ย เมื่อเราช่วยตัวเองไม่ได้ในภาวะหนึ่งเนี่ย เมื่อเรามีอายุสูงขึ้นไป เราจะจำเป็นจะต้องมีผู้ดูแล ทีนี้ทำไมเราจำเป็นจะต้องมีผู้ดูแล เพราะว่าเราไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ขณะที่เรามี ภาวะสูงอายุ เช่นบางคนตาพร่านะคะ หูก็ไม่ค่อยได้ยิน มีโรคเรื้อรัง มีโรคประจำตัวหลายเรื่อง แล้วก็จะมีโอกาสพลัดตกหกล้มจากข้อเข่าเสื่อม จากโรคประจำตัวโรคซึ่ง ไม่ได้คาดคิดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีหลายโรค ทีนี้เมื่อประชากรเราอยู่ในวัยสูงอายุมากเนี่ย แล้วก็วัยแรงงานเนี่ยก็ขาด เนื่องจากมันเป็นช่วง คอคอดนะคะ ระหว่างการเติบโต ของการเจริญวัยของคนในสังคมตามโครงสร้างประชากร ทีนี้วัยแรงงานเนี่ยก็น้อย ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองปัจจุบันเราจะเห็นสังคม ครอบครัวนี่เป็นครอบครัวเดียว ถูกไหมมันก็จะไม่มีปู่ย่าตายายอยู่ในบ้านก็ส่วนใหญ่ปู่ย่าตายายก็จะอยู่ลำพังเพราะลูกหลานก็จะออกไปทำมาหากินนะคะโดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยจะเป็นภาวะที่ลำบากมากทุกคนก็ต้องออกไปทำงานก็ปล่อยให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ผู้สูงอายุที่ มีคนดูแลก็ไม่มีปัญหาแต่ผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแลเนี่ยในอนาคตจะกลายเป็นปัญหาในสังคมมากขึ้นนะคะถ้าช่วยตัวเองไม่ได้ ทีนี้ปรากฏว่าในคณะพยาบาลศาสตร์เราก็มีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ซึ่งเราก็ดำเนินการมาจนครบหลักสูตร4ปีละ มีนักศึกษาจบไปแล้ว1รุ่นนะคะ เราก็มีหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะปีหนึ่งก็1รุ่น หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็เรียน1ปี ทางคณะก็เลยเห็นว่าเมื่อความต้องการของสังคมในอนาคต ต้องการคนที่จะดูแลผู้สูงอายุพยาบาลเนี่ยถ้าหากว่าจะไปดูแลผู้สูงอายุใน บ้านเนี่ยคงจะ ลำบากเพราะว่าค่าใช้จ่ายของผู้ที่จะต้องจ้างเนี่ยมันจะแพง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งสภาการพยาบาลเนี่ย ก็มีหลักสูตรนี้ เอาไว้ให้เป็นมาตรฐานก็เรียกว่าหลักสูตรพนักงานให้การดูแล นะคะ ก็เผอิญ เราก็ทำหลักสูตรเนี้ยเสนอเข้าไปยังสภามหาวิทยาลัยได้รับการอนุมัติก็เสนอผ่านไปยังสภาการพยาบาลก็ได้รับอนุมัติเรียบร้อยละ พอดีคุณ ผู้บริหารของ บริษัทนะคะ JSL นะคะ Asset เนี่ยคุณสุพจน์เนี่ยคุณสุพจน์ใช่ไหมคะสิริคุณ
ค่ะ
พัฒน์เนี่ยนะคะก็มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ว่า เขามีแนวโน้มว่าเขาจะเปิดเป็นลักษณะของคอมเพล็กซ์ที่จะดูแล ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะคะที่ครบวงจร เราจะทำอะไรร่วมกันได้บ้างไหมฉันก็บอกยินดีเนาะเพราะเราคิดว่าในการ เราจะบริการวิชาการไปสู่ชุมชนเนี่ยเราก็คงจะต้องมีความร่วมมือกับชุมชนซึ่งเขามีความต้องการก็เห็นตรงกันว่า บริษัทของ JSL Asset เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เขาก็มีเมกะโปรเจกต์นะคะหรือเมกะเทรนด์ที่จะมองว่า ในอนาคตเนี่ยที่พักอาศัยของผู้สูงอายุที่อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร สังคมเดียวอะนะคะค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะคะทีนี้เขาก็มีความคิดเห็นต่อไปว่าเขาอาจจะสร้าง เป็นที่อยู่ที่พักอาศัย ของผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะและช่วยตัวเองได้
อืม ค่ะ
นะคะในบริบทเดียวกันแล้วเขาก็จะเปิดโรงเรียนเป็นหลักสูตรของการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งถ้าหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย มันจะเป็นหลักสูตรประมาณ470ชั่วโมงนะคะก็ประมาณ3เดือนถึง4เดือน ซึ่งไม่ได้เป็นการ หลักสูตรที่รับรองจากสภาการพยาบาล แต่หลักสูตรของมทรเราเนี่ยคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยเป็นหลักสูตร510ชั่วโมง ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้รับรองจากสภาวิชาชีพ เราเรียกว่าหลักสูตรพนักงานให้การดูแล มันก็เลยตรงกันพอดีว่าเขาก็มีหลักสูตรอย่างนั้นเราก็มีหลักสูตรนะคะซึ่งมันก็คล้ายกันใกล้กันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มีสตาฟของเราก็คือครูบาอาจารย์เนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะคะที่จะให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ แล้วเราก็มองว่าถ้าตรงนี้เป็นความร่วมมือกันมันก็ลักษณะช่วยเหลือร่วมมือกันเวลาเขามีปัญหาหรืออยากจะได้ความรู้อะไรที่จะไปเติมเต็ม เพื่อจะให้การดูแลผู้สูงอายุที่ดีเนี่ยทางเราก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือก็เลยเป็นที่มาของการทำข้อตกลงความร่วมมือร่วมกัน ทีนี้ในข้อตกลงก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนก็มีเป็นความร่วมมือทางวิชาการร่วมกันแล้วก็ในกรณีที่ ซีเนร่านะคะเขาก็บริษัทของ JSL Asset เนี่ยเขาเป็นที่ อสังหาริมทรัพย์เขาก็แตกลูกเป็นซีเนร่า Senior Wellness
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เป็น Senior Wellness Complex เนี่ยเขาก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งของบริษัทเขา ก็เลยมีความร่วมมือกันเพื่อที่จะร่วมมือในการดูแล ช่วยเหลือในเรื่องของวิชาการด้านการดูแลผู้สูงอายุเพื่อให้เป็นมาตรฐานการดูแลที่เหมาะสม เราก็มีความตกลงร่วมกันว่าถ้านักศึกษาพยาบาลเราได้มีโอกาส ไปฝึกงานตรงนั้นสมมุติเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาเสร็จเรียบร้อยนักศึกษาเราไป ร่วมมือก็นักศึกษาเราก็จะได้ไปฝึกงานก็จะได้ช่วยเหลือ กับผู้สูงอายุในบริบทของซีเนร่าได้ ในขณะเดียวกันถ้าเขามีความต้องการที่จะได้ พยาบาลวิชาชีพไปปฏิบัติงานเขาก็สามารถที่จะ มาให้ทุนนะคะนักศึกษาเราและเมื่อจบแล้วก็ไปปฏิบัติงานกับเขาได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเป็นความร่วมมือ และถ้าหากว่าเขามีความต้องการที่จะส่ง เจ้าหน้าที่เขาให้ได้รับความรู้เพิ่มพูน ในเรื่องของประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลเรื่องของ พนักงานให้การดูแลในหลักสูตรเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกันนะคะก็เป็นความตกลงร่วมกันระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์กับซีเนล่า นะคะซีเนียร์ เวล
อื ค่ะค่ะท่านคณบดีคะอย่างที่ท่านแนะนำก็คือณตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่เป็นความร่วมมือตรงนี้เพราะว่าเรามองว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันมาถึงแล้วนะคะแล้วก็มันแน่นอนค่ะในอนาคตจะต้องมีการดูแลตรงนี้ถ้าเรามองในมุมว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอย่างเช่นตำแหน่งพนักงานให้การดูแลหรือว่าในผู้ช่วยพยาบาลตรงนี้ค่ะ
ใช่
ในอนาคตค่ะจะมีความสำคัญมากเพียงใดคะกับอาชีพนี้สำหรับใครที่สนใจที่อยากที่จะศึกษาต่อค่ะ
เรียนมองว่าตอนนี้เด็กนักศึกษาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เลือกงานแล้วเราก็มี ปัญหาในเรื่องของ ที่เราจะต้องส่งตัวเองเรียน นะ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไขว่คว้าแล้วก็ต้องไปเรียนพยาบาลอย่างเดียว ถ้าเราคิดว่าในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่พร้อมเนื่องจากครอบครัว ไม่สามารถส่งให้เรียนได้ก็มาเรียนในหลักสูตร4 เดือนนะคะซึ่งแน่นอนเมื่อจบกลับไปเนี่ยมีงานทำแน่นอนเพราะว่า มันจะมี บริษัทมีหน่วยงานนะคะหลายหน่วยงานที่มีความต้องการ ผู้ที่จะไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะหรือแม้กระทั่งผู้เจ็บป่วยผู้พักฟื้นในศูนย์ nursing home ซึ่งตอนนี้เยอะมากเลยนะคะที่เปิดเป็น nursing home เปิดเป็น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอันนี้คนที่ไปเรียนจบแล้วเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถที่จะไปทำงานได้ แต่ก็ถ้าหากจบจากของเราไปเนี่ยความมีคุณภาพมันสูงกว่าแน่นอน เราจะไม่มีทางที่ทำเหมือนกับ บริษัทหรือโรงเรียนอื่นนะคะเพราะอันนี้เป็นหลักสูตรของสภาการพยาบาล
ค่ะ
หลักสูตรนี้ เอกชนจะเปิดไม่ได้นะคะถ้าหากว่าไม่เป็นสถาบันที่ได้รับการรับรองในการจัดการศึกษาพยาบาลจากสภาการพยาบาล เพราะฉะนั้นเอกชนจะเปิดได้ต่อเมื่อเขามีคณะพยาบาลศาสตร์เป็นของเขาเองนะคะ เช่นมหาลัยเอกชนเนี่ยเปิดได้แต่ว่าโดยทั่วไปเช่นโรงเรียนบริบาลโรงเรียนอะไรเนี่ยเปิดหลักสูตร พนักงานให้การดูแล510ชั่วโมงของสภาการพยาบาลไม่ได้นะคะงั้นคุณภาพมันจะแตกต่างกันเพราะเราค่อนข้างเข้ม ในเรื่องของวิชาการเพราะฉะนั้นถ้าเด็กจบไปเนี่ยก็จะมีงาน และในอนาคตเนี่ยมันก็จะมี เรียนมองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปทำงานนะถ้าเขามีญาติพี่น้องที่ป่วยอยู่ในครอบครัวเนี่ย เขามาเรียน4 เดือนเนี่ยเขาจะไปดูแลคนของเขาเนี่ยได้ดีขึ้น ถูกไหมฮะ คนบางคนเนี่ยอยู่บ้านมีคุณพ่อคุณแม่ป่วย เราก็ไม่ได้จำกัดอายุเนาะในหลักสูตรเรา ก็มาเรียนเพื่อจะได้ความรู้ไปดูแลเช่นมี ปู่ย่าตายายมีพ่อแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง นะคะต้องให้ออกซิเจนต้องให้สารน้ำต้องให้ต่างๆการมาเรียนตรงนี้4 เดือนเนี่ยก็จะได้รับความรู้เข้าไปเพิ่มพูน ในสิ่งที่เขาจะไปดูแล ครอบครัวเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะถ้าไม่ได้เป็นลักษณะของการต้องการเป็น benefit ของ รายได้นะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียนคิดว่ามันเป็นความจำเป็น
อืม
นะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือเราค่ะ
เราก็พยายามจะดีไซน์หลักสูตรนะคะว่าจะเอื้อมากที่สุด
ค่ะ
สำหรับกลุ่ม ที่สนใจมาสมัครเนี่ยเราไม่ได้ตกลงกันว่า เราจะเรียนก็คงอาจจะเป็นเรียนออนไลน์ในบางส่วนแต่เราจำเป็นต้องมาฝึกปฏิบัตินะคะในเรื่องของการพยาบาลที่ต้องมีเวลามาอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องตกลงร่วมกันระหว่างผู้เรียนกับทางคณะเราเพราะเราจะไม่ปล่อย ที่จะไม่ปฏิบัติแล้วก็จะจบไปไม่ได้นะคะเราจะไม่ทิ้งไม่ขว้างเราคงต้องติดตามกระชั้นชิดนะคะที่จะต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะจบไปได้หลักสูตรมันก็510
อืม
ชั่วโมงก็ประมาณ4 เดือนเนาะ
ค่ะประมาณ4เดือนนะคะอันนี้ก็คือท่านคณบดีกำลังพูดถึงนะคะผู้ฟังหลายท่านอาจจะบอกตรงนี้เป็นหลักสูตรอะไรก็คือเป็นหลักสูตรของพนักงานให้การดูแล
ค่ะ พนักงานใช่ค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีการเปิดรับหรือยังอะคะของทางคณะพยาบาลศาสตร์อะค่ะ
ค่ะเรากำลังจะเปิดภายในเดือนนี้ค่ะเพราะว่าเรารอให้ TCAS ระบบ TCAS 4 เสร็จสิ้นก่อน เราจะเริ่มประชาสัมพันธ์เพราะหลักสูตรเราอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ถ้ามันเปิดมันประดังกันเนี่ยคนมันจะมั่วไปหมดก็เลยรอให้พยาบาลเสร็จก่อนแล้วเราก็จะเปิดพนักงานให้การดูแลนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้
อืม
ของคณะพยาบาลศาสตร์
ค่ะงั้นแสดงว่าในตอนนี้เนี่ยในช่วงของ TCAS ที่มีการเปิดรับตอนนี้ของทางคณะพยาบาลศาสตร์เราเปิดรับในหลักสูตรอะไรบ้างอะคะของทาง TCAS อะค่ะ
TCAS มีหลักสูตรเดียวค่ะโดยปกติ TCAS จะใช้ระบบของการ รับเข้าในระดับปริญญาตรีเท่านั้นถึงจะเรียกว่า TCAS นะคะก็
อืม
หลักสูตรเดียวคือประกาศหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ
นะคะพยาบาลศาสตร์
ก็เสร็จสิ้นแล้วล่ะแต่ว่ารอสัมภาษณ์นะคะ
ปิดแล้วนะคะอยู่ในช่วงของการรอสัมภาษณ์แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเตรียมเปิดใน เรื่องของพนักงานให้การดูแลที่จะเรียนใน510ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นล่ะคะอยากท่านคณบดีแนะนำหน่อยสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วก็สนใจจะเรียนค่ะ
ก็คือ คุณสมบัติทั่วไปก็คือบุคคลที่สนใจนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้จำกัดอายุแต่ว่าเป็นหลักสูตรของมัธยม ศึกษาตอนต้น นะคะที่จะเข้ามาเรียน แล้วก็ไม่จำกัดสายนะคะเทียบเท่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเราจะเทียบเท่ามาเรียนแต่ว่าถ้าเรียนกศน.นี่ต้องมีการตรวจสอบคุณวุฒิก่อนที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็อายุเนี่ยเราคิดว่าบางคนที่เขาสนใจแล้วเขาก็อาจจะเรียนปริญญาตรีไปด้วยเรียนปริญญาโทไปด้วยแต่สนใจที่จะเข้ามานี่เราพยายามจะเอื้อ อาจจะเรียนในลักษณะของเป็น blended learning ก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะแล้วจะเอื้อเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็น
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนแบบออนไซต์นะคะเดินทางเข้ามาเรียนก็เรียนที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่คลอง6ถูกต้องไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราจำเป็นต้องเข้าห้องปฏิบัติการพยาบาล เพราะห้องปฏิบัติการเราอยู่ที่นั่นนะคะคลองหก
ค่ะก็ถือว่านี่เป็นหนึ่งในความร่วมมือที่จะต้องเรียกว่าเป็นการต่อยอดนะคะแล้วก็ในหลักสูตรที่จะเปิดรับนี้นะคะพนักงานให้การดูแลก็จะมีความร่วมมือตรงนี้ในการที่จะอาจจะมีการไปฝึกปฏิบัติใช่ไหมคะที่ศูนย์ซีเนราด้วย
ใช่ ค่ะค่ะค่ะจะมีความร่วมมือกันว่าซีเนร่าก็จะ ให้ความร่วมมือกับเราในการไปฝึก กับเขาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมี <coughs> ส่งนักศึกษาเรา ไปฝึกที่โรงพยาบาลด้วยนะคะซีเนร่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ได้ไปเห็นอีกมุมหนึ่งของ Senior Wellness ซึ่งมัน ไม่ใช่คนป่วยนะคะอาจจะเป็นคน ที่มี ภาวะช่วยเหลือตัวเองได้ก็อาจจะเป็นคนละ aspect ของการที่จะไปฝึกงานนะคะ เราก็จะได้ร่วมมือกับซีเนร่าในเรื่องของ การไปฝึกปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความร่วมมือทราบมาว่าทางคณะพยาบาลศาสตร์เองค่ะท่านคณบดีคะเรามีความร่วมมือหลายอย่างที่ดำเนินอยู่และจะมีความร่วมมืออะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือตอนนี้มันมีประเด็นที่เราอยากจะมีความร่วมมือก็คือว่า เรามีความร่วมมือส่วนหนึ่งกับ เขาเรียกอะไรอบต.
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหกเนี่ย เราก็อยากจะลงไปช่วยพัฒนางานของชุมชนในส่วนหนึ่งเพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีการเติบโตแล้วก็มีสุขภาพนะคะที่ดีเพราะมันเป็น นิยามหนึ่งที่เรามองว่า สังคมจะอยู่ได้เนี่ยสังคมรอบมหาวิทยาลัยก็ต้องเป็นสังคมสุขภาพด้วยนะคะเราก็ได้ทำความร่วมมือไปกับอบต.คลองหกเรียบร้อยแล้วนักศึกษาเราก็ไปฝึกงานแล้วก็เราก็ไปทำโครงการดูแลผู้สูงอายุนะคะโครงการให้ความรู้กับอสม.ต่างๆส่วนโครงการอื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีโครงการที่สร้างความร่วมมือนะคะกับอบต.ใกล้ๆนะคะกับมหาวิทยาลัยอีกในอนาคตค่ะ แล้วก็เป็นความร่วมมือที่มองถึงสังคมรอบมหาวิทยาลัยเพราะตอนนี้เราเป็นคลอง6นะคะก็จะเป็นคลอง5คลอง4ที่ใกล้ๆกันที่เราจะสร้างความร่วมมือร่วมกัน นะคะส่วนความร่วมมืออื่นเนี่ยถ้าหากที่ไหนมีความสนใจ เราก็ยินดีเราเปิดรับถ้าเราคิดว่าเราเป็นสถาบันที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะก็มีบริษัทของ ที่เขาเป็นบริษัทสำหรับ ผลิต นะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของการล้างไตนะคะ
ค่ะ
เขาก็มีความประสงค์ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีความแข็งแกร่งในด้านของการอบรมพยาบาลเฉพาะทางไตก็จะมีความร่วมมือร่วมกันแต่ตอนนี้เผอิญเรายังเป็นสถาบันที่ยังไม่ แข็งแรงในเรื่องของการอบรมเฉพาะทางทางไต นะคะเราก็เลยยัง ไม่ได้ทำความร่วมมือกับเขาแต่ว่าคงจะทำความร่วมมือในอนาคตในเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านได้บอกไปว่าน้องๆที่จบจากพยาบาลนะคะคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยจบไปแล้วกี่รุ่นคะแล้วก็ตอนนี้ feedback ของหลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยการทำงานของน้องๆเป็นยังไงบ้างอะคะ
จบไปรุ่นหนึ่งทำงานเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่มีใครตกงานเลย
กี่คนคะประมาณกี่คนคะ
จบไป64คนทำงานแล้วทุกคนค่ะ
ก็คือในทุกคนนี้ก็คืออยู่ที่สถานพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลนี้ใช่ไหมคะ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทเครือพญาไทเนี่ย40ทุน นอกนั้นก็อยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนซึ่ง ก็มีคนมาติดต่อขอนักศึกษาเราไปทำงานแต่ว่าเพลินมันมีน้อยเนาะเพราะเป็นปีแรกที่เราผลิตมันมีได้แค่64คนก็ทำงานหมดแล้วนะคะ
ค่ะและ
เพราะฉะนั้นพยาบาลไม่ต้องกลัวตกงานค่ะแล้วเราก็สอบใบประกอบวิชาชีพได้ในค่อนข้างในอัตราที่ดีพอสมควรนะคะอันนี้เราก็เป็นการผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นความต้องการของโรงพยาบาลแล้วเราก็เน้นเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเด็กเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของICT นะคะเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ภาษาอังกฤษที่เพิ่มเติมจากหลักสูตรเพื่อที่จะไป ใช้ในการประกอบวิชาชีพของเขาในอนาคตค่ะ
ค่ะแล้วทางด้านของผู้ประกอบการเองที่รับน้องๆเข้าไปทำงานมี ผลตอบรับยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับดีมากค่ะเขาก็ได้ชื่นชมมานะคะ มีการประเมินมาว่านักศึกษาเราก็มีความรู้ความสามารถและมีความเข้าใจในกระบวนการจัดการในเรื่องของทางการพยาบาลแล้วก็เรื่องมารยาท เรื่องการวางตัวความอบอ้อมอารีและจริยธรรมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่เราคงจะประเมินใหญ่อีกทีหนึ่งภายหลังนักศึกษาจบไป1 ปีเต็ม อันนี้มันจบไปเมื่อมีนานี่เองนะคะก็ยังไม่ครบปีแต่ก็มี
ค่ะ
feedback มาจากที่เราได้สอบถาม แล้วก็มีแบบสอบถามในช่วงของ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่านักศึกษาเราก็สามารถปฏิบัติงานได้ค่ะ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกนะคะแล้วก็ได้ทำงาน
ค่ะ
ครบทุกคน64คนที่จบไปในหลักสูตรนี้นะคะแล้วก็ต้องรอต่อไปว่าในอนาคตทางคณะพยาบาลศาสตร์เราอาจจะมีเรื่องของการแยกในสาขาต่างๆนะคะที่จะมีความเชี่ยวชาญกันมากขึ้นนะคะท้ายนี้ค่ะท่านคณบดีคะท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังอยู่และสนใจที่จะเข้าไปดูความรู้เพิ่มเติมของคณะพยาบาลศาสตร์แล้วก็รวมไปถึงจะติดตามความคืบหน้าการรับสมัครพนักงานให้การดูแลในหลักสูตร4เดือนด้วยนะคะสามารถติดตามในช่องทางไหนได้บ้างค่ะ
ค่ะ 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 ก็คงเป็น Facebook ของคณะพยาบาลศาสตร์แล้วก็ทางช่องทางของHotmail นะคะช่องทางของเว็บของมหาวิทยาลัยเรากำลังจะเปิด หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลในปีนี้ด้วยตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เราหลักสูตรที่น่าภูมิใจอีกหลักสูตรหนึ่งคือผู้ช่วยพยาบาลประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนี้ก็ จบไปเนี่ย30คนก็ทำงานหมดแล้วเรียบร้อยนะคะจะรับ ประกาศนียบัตรภายในวันที่8เนี่ยค่ะที่จะถึงเนี่ยนะคะเราก็หมดเลยมีแต่คนมาจองตัวก็ปรากฏว่าน้องๆได้งานทำหมดนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของคณะพยาบาลศาสตร์เพราะฉะนั้นติดตามได้ทางเว็บไซต์ของคณะพยาบาลศาสตร์ RMUTT นะคะเป็น Nurse NURSE RMUTT ค่ะสามารถเข้าไปได้นะคะ ก็มีข้อมูลให้ทุกคนติดตามค่ะ
นะคะ ค่ะหรือง่ายๆเลยนะคะ search ข้อมูลค่ะคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ค่ะ เป็นค่ะ
นะคะก็จะมีข้อมูลนะคะแล้วก็การรับสมัครทั้งพนักงานให้การดูแลแล้วก็ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.พูลสุข หิงคานนท์คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ให้เกียรติในการพูดคุยนะคะแนะนำทั้งเรื่องของคณะพยาบาลศาสตร์ด้วยแล้วก็รวมไปถึงความร่วมมือกับบริษัท JAS Asset จำกัดนะหรือว่าทาง Sinera Senior Wellness นั่นเองนะคะในการขยายโครงการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุซีเนร่านะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านคณบดีคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทางคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยนะคะก็มีการเปิดการเรียนการสอนนะคะที่ถึงแม้ว่าอาจจะดูเหมือนว่าเปิดเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าในหลักสูตรทั้งหมดนะคะเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องและที่สำคัญนะคะทางด้านของน้องๆที่จบไปแล้วเนี่ยมีงานทำทุกคนคุณผู้ฟังคะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search ข้อมูลคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราพูดคุยกันในรายการ RMUT Talk นะคะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรต้องรอติดตามในช่วงบ่าย 2 โมงนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ